สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ทุกท่านค่ะ วันนี้บ้านเราเพิ่งทำภารภารกิจอีกอย่างหนึ่งเสร็จก็คือตัดเล็บค่ะ พอดีเพิ่งตัดเล็บลูกๆเสร็จ ทำไมลูกพี่สายฟ้าทำไมหืม ทำภารกิจเสร็จนะคะ แล้วก็ ก็เลยมารวมตัวกันแบบนี้ค่ะ รอรางวัลจากแม่ ใช่ไหม เออ พวกหนูรอรางวัลจากแม่ใช่ไหมลูก รางวัลของลูกบ้านนี้ไม่มีอะไรอะค่ะ ไม่ขนมก็อาหาร โดยเฉพาะตุนตูนน้อยเนี่ย เดี๋ยวนี้ตัดเล็บยากนะคะสตูนเนี่ย นอกนั้นคนอื่นก็จะไม่ค่อยมีปัญหาถ้าเท่าไหร่ จะมีปัญหาก็คือ เอ่อ เอ่อ น้ำชัย น้ำชัยก็ตัดยากอยู่ แต่ก็พอตัดได้ แต่ว่าสตังนี่ไม่ได้เลยนะคะ สตังนี่ไม่ได้เลย สตัง วันนี้ไม่ได้ตัดให้เขานะคะ นอกนั้นคนอื่นตัดครบหมดแล้ว เหลือแต่ สายลม สายลมน่าจะนอนอยู่ข้างบนอยู่นะคะ น่าจะนอนอยู่ข้างบนเนาะ ก็เดี๋ยวค่อยๆเจอเขาแล้วค่อยตัดให้ค่ะ ตุนตูนไม่ว่าจะตัดขนให้ที่เท้าก็ยังไม่ได้ตัดเลยค่ะ ยังไม่ได้ตัด นางก็ตัดเล็บยากอยู่เหมือนกันนะคะสตูนอ่ะ แต่ว่าก็ยังพอพอจับตัดได้อยู่ ส่วนกลุ่มกลุ่มเสือทั้งหลายเนี่ยดีอย่างนะคะ ว่าเขาตัดเล็บไม่ยาก แล้วก็ของลูกแม่ทองมาทั้งสามก็ไม่ยาก ทองมั่นทองจันทองหยดก็ไม่ยาก แล้วก็กลุ่มสามพี่น้อง พี่ทองก้อน ทองหยิบทองหยอดก็ไม่ยาก เอ๊ะกลัวกลัวกลัวเสียงพี่ทองเอกแกล้งน้อง เสียงพี่ทองเอกแกล้งเคนตะ เดี๋ยวแม่กิ่งไปดูก่อนนะคะ ทำไมอะลูก ฮะ ทองเอกแกล้งน้องทำไม เคนตะนี่มันน้องหนูนะลูก รู้ไหม เออ เคนตะน้องทองเอกนะลูก น้องแต่คนละพ่อกันนะคะ คนละพ่อกันเนาะ แต่ว่าแม่แม่เดียวกันค่ะ เป็นแม่เดียวกัน ลูกของ เออแม่จรัสศรีหมดเลยค่ะ และตอนนี้แม่จรัสศรีก็ได้ไปอยู่กับคุณเอกสิทธิ์แล้วนะคะ เพราะมีช่วงหนึ่งเขาจะอยู่กับแม่กิ่งนะคะ เนี่ย แม่จรัสศรีเขาเขามีลูกหลายครอบครัวหลายคอกเหมือนกันนะคะ มีกลุ่มของมีทองก็มีมีทองตอนนี้ก็อยู่กับคุณเอกสิทธิ์เหมือนกันค่ะ เนี่ย แล้วห้าพี่น้องนี่ก็ใช่ ทองเอก ทองทิว ทอง เอ่อกวาว ทองสร้อย ทองสุกเนี่ยค่ะ แล้วก็เคนตะด้วย แต่ว่าก็ชอบแกล้งน้องค่ะเพราะว่าเขามา เขาคงจำกันไม่ได้แล้วอะค่ะจำกันไม่ได้แล้วเนาะว่า ว่าใครเป็นใคร เพราะว่ากลุ่มพวกนี้เขาจะอยู่รวมกันคอกหมายถึงว่าคลอดออกมาในในนี่เดียวกันเขาก็อยู่ด้วยกันห้าพี่น้องเขาแต่เคนตะเหมือนกับมาทีหลังค่ะ เป็นครอบครัวใหม่ทีหลัง เขาก็เลยอาจจะจำกันไม่ได้แล้วแล้วเขาก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันนานแล้วอะค่ะ เขาก็เลยจะคอยแกล้งน้องตลอด อันนี้ทองสร้อยนะคะทองสร้อย แต่ชองชองนี่คนละคนละครอบครัวค่ะชองคนละครอบครัว ชองนี่จะพามากับบองโก้เนาะบองโก้น้องจากมาไปแล้วนะคะก็เหลือแต่ชอง นะพ่อตัวตึงทำไมลูก อันนี้คือตัวตึงประจำหลังบ้านเรานะคะ แต่พี่ทองทิวน่ารักนะคะพี่ทองทิวน่ารัก แต่ทองเอกเนี่ยจะเป็นตัวตึงประจำหลังบ้านค่ะ อันนี้คือทองกวาวค่ะ แกล้งอะไรน้อง ไหนบอกแม่ซิแกล้งอะไรน้อง ฮะ เราเนี่ย เกเรนะลูกหืม รักน้องสิเคนตะก็เป็นน้องของหนูเหมือนกันนะลูกนะ นะครับสุดหล่อของแม่ครับ โอ้โอ้เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกตัวยิ่งใหญ่ๆอยู่ แมวส้มของเราน่ารักนะคะ แมวส้มของแม่กิ่งแต่ส่วนใหญ่จะขี้อ้อนเนาะ ไม่ว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย เนี่ยแน่นมากเลยชุดหล่อเนี่ย กลุ่มนี้อยู่กับแม่กิ่งเป็นรุ่นแรกๆเลยนะคะ กลุ่มห้าพี่น้อง แล้วต่อมาค่อยเป็นกำไลทองค่ะ อย่างที่บอกเนาะครอบครัวแรกก็คือถุงทองนะคะ ถุงทองมาตัวเดียวเดี่ยวๆเนี่ยถุงทองอ่ะไปไหนแล้วถุงทองอยู่ไหนแล้วลูก เมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่อ่ะอยู่นี่ เนี่ยค่ะถุงทอง วันนี้อยากออกมาเที่ยวหลังบ้าน เนี่ยแล้วค่อยมาเป็นกลุ่มกลุ่มนี้ห้าพี่น้อง กลุ่มนี้ห้าพี่น้องมาแล้วค่อยเป็นกำไลทองมานะคะ กลุ่มนี้คือรุ่นแรกๆของแม่กิ่งเลย ทำอะไรลูกฮะ อาเต้เต้ อาพี่ชับครับ เออ พี่ชับทำไมมานั่งตรงนี้อะลูก ฮะ ส่วนนำโชคนะคะนำโชคอยู่ตรงโน้น นำโชคทำอะไรอะลูกฮะนั่งทำอะไร ปกติมุมนี้จะเป็นของนำโชคชอบนั่งนะคะแต่วันนี้พี่ทองทรัพย์ขอจอง ทองทรัพย์ขอจองเนาะ อุ้ยบิดขี้เกียจแม่บิดขี้เกียจหนักมากเลยนะคะนำโชคเดี๋ยวนี้เวลาแม่อุ้มอ่ะ เออพอเห็นแม่มาก็ลงมาละ ลงมาอ้อนแม่เหรอลูกอ๋อลงมาอ้อนแม่ครับ จะชอบมาเคี้ยขาแม่ รับเล็บก่อนครับแม่ครับ รับเล็บ ทำไมลูก ฮะจ๋า จ๋าทองมั่นเรียกอะไรแม่ลูกฮะอ่า จะเอาอะไรหนูเรียกจะเอาอะไรเดี๋ยวแม่เอาอาหารให้กินนะลูกนะ เออเดี๋ยวแม่เตรียมอาหารให้พวกหนูกินนะ เยอะเยียเยอะเยียกันเต็มบ้านเลยนะคะ เออเออเดี๋ยวแม่เอาให้กินแม่รู้แล้วลูกแม่รู้แล้ว หิวแล้วใช่ไหม เออหิวกันแล้วใช่ไหมครับ อ๋อคนสวยคนสวยเรียกแม่เสียงเขานะคะทองมั่น ทองมั่นลูกแม่ทองมานะคะอันนี้เป็นพี่สาวคนโต ทองมั่นทองจันทร์แล้วก็ทองหยดนะคะ อ้อนมากมายเช่นกันแต่ละคนแต่ละคน เออตกใจตกใจ แม่จะเอาอาหารให้กิน ทำกล่องอาหารล่วงนะคะ เออรู้แล้วว่าเสียงหวานน่ะรู้แล้วว่าเสียงหวานอาจ๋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 า แม่รู้แล้วว่าหนูเสียงหวานลูกไปไปเดี๋ยวไปกินข้าวนะ นะ เนี่ยค่ะเวลาหิวมาก็จะเรียกแม่ ยั่วเยี่ยยั่วเยี่ยกันแบบเนี้ยค่ะ แต่ละคนเนาะ เออ อาตุนตุนนะลูก ตุนตุน เออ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 นี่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 งำงำเลย งำงำเลย เพิ่งตื่นใช่ไหมสายลมเพิ่งตื่นใช่ไหมลูกแม่ยังไม่ได้ตัดเล็บให้เดี๋ยวสายลมต้องตัดเล็บนะลูกนะ เหลือสายลมนะคะที่ยังไม่ได้ตัดเล็บนอกนั้นตัดหมดแล้วเนาะที่แม่กิ่งบอกไป เดี๋ยวแม่กิ่งเอาอาหารให้ลูกๆกินก่อนนะคะยังไงคลิปนี้ เอ่อแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณพ่อพ่อแม่ทุกท่านที่รับดูรับชมความน่ารักของเด็กๆครอบครัวตระกูลทองนะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ทุกท่านมากๆค่ะ เออไม่อาลูกนำชัยไม่แกล้งน้องนะครับนะ ป่ะเดี๋ยวแม่เอาข้าวให้กินป่ะ